สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็ เข้ามาทำงานสวนอีกแล้วนะครับ วันนี้น่าจะเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพราะเราเอา เคมีพ่นยาฆ่าหญ้ามาพ่นต้น ระหว่างลำต้นต้นยางเล็กนะครับ ประมาณสักหนึ่งเมตรนะครับ หญ้ามันขึ้นสูงแบบนี้เราจะให้ไวก็ต้องพ่นในระหว่างต้นยางเล็กก่อนนะต้นยางเล็กแล้วก็ระหว่างหนึ่งเมตรมันจะงานจะได้ไว เดี๋ยวถ้า หญ้าเขาตายแล้วเราก็จะ มาพ่น วางแปดเมตรอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชม วันนี้เราเข้ามาสวนเราต้องจัดการเรื่อง เรื่องมดดำก่อนครับคุณผู้ชม ซื้อยาแบบนี้มาครับยาผงนะครับ เอามาใส่มดดำเดี๋ยวมันกัดเรานะครับคุณผู้ชม เข้ามาในป่ามันต้องอย่างนี้คุณผู้ชม ต้อง มีพวกเคมีมาฆ่าฆ่ามดดำด้วยนะ ถ้าไปซื้อที่ไหนมีครับ อยู่ที่ห้างแมคโครนะครับคุณผู้ชม อันนี้ก็ ร้อยห้าสิบบาท ได้เยอะเหมือนกันครับ ประมาณครึ่งกิโลนะคุณผู้ชมได้เยอะใช้นานอยู่ <laughs> ใช้ได้นานอยู่ ถ้าเราซื้อกระป๋องห้าสิบบาทก็มีครับมันเปลืองครับ มันได้นิดเดียวนี่มันได้เยอะนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราก็จะ เติมน้ำมาเยอะแล้วคุณผู้ชมเอามาใส่ตรงนี้ด้วยนะคุณผู้ชมนะ <laughs> ไอ้พวกเราก็ <laughs> ไม่มีอาชีพอะไรแล้วครับอายุมากแล้วก็ ทำการเกษตรอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ถอดเสื้อผ้าชุดนี้นะครับ แล้วก็ใส่ชุดทำงานนะ เราก็ทำตอนที่เราทำได้นะคุณผู้ชม ถ้าเราอายุมากแล้วก็ ก็ให้ เด็กๆเขากรีดยางไปแล้วเราไม่กรีดแล้วครับเราก็ ดูแลขั้นต้น ดูแลตอนที่เรามีแรงก็ตัดหญ้าไปนะครับ เดี๋ยวต้นยางเขาสูงประมาณสัก ห้าปีนี่ต้น เราก็ไม่ค่อยได้ตัดหญ้าตดตัดหญ้าแล้วครับ เพราะว่า ต้นไม้มัน ขึ้นสูงทีนี้หญ้ามันก็จะไม่ขึ้นนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ต้อง จุดไฟกัน จุดยากันยุงก่อนครับ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราอยู่ไม่ได้ครับยุงมันจะกัดเรา จะให้ทำงานไวก็ต้องแบบนี้เจ้าตัวนี้ครับ จะจุดไฟได้ดีนะครับ นี่เราจะใส่ไว้สามจุดนะครับ ทำม้วนเดียวไม่พอนะคุณผู้ชมนะ <laughs> ต้องใช้เยอะ หลายมุมครับสามมุมนะคุณผู้ชม เรายัง ยังแต่งเนื้อแต่งตัวไม่ได้ครับเดี๋ยวเราต้องเอา ยา ฆ่ามดมาใส่ตีนเสานะตีนตีนเสา กระต๊อบหน่อยครับ เพราะอย่างนั้นมดดำมันจะขึ้นไปกัดเรานะครับคุณผู้ชมตอนที่เราพักผ่อนนะครับ นี่มันเริ่มหมดแล้วครับผมใส่มันเริ่มจางครับเราก็เติมเข้าไปใหม่นะคุณผู้ชม นี่ผมซื้อมาใหม่แล้วครับนี่ เยอะเลยนะคุณผู้ชมโห นี่ สุดยอด เราก็จะทำงานกันแล้วครับใส่ตีนเสาแบบไหนนะคุณผู้ชม มาให้มดขึ้นนะครับ มันก็ ใส่แบบนี้มันก็อยู่ได้หนึ่งเดือนนะครับ เดี๋ยวเดือนที่สองเราก็ใส่ใหม่นะครับ คุณผู้ชม เราก็ใส่กันแบบนี้นะครับคุณผู้ชมแบบนี้ มันมีอยู่กี่ต้นนะ หก เจ็ดแปดต้นเกือบสิบต้นได้นะ นี่คุณผู้ชมนี่ นี่มันเริ่มขึ้นแล้วมดแดงยังขึ้นแล้วนี่คุณผู้ชม แบบนี้มันก็ รอดแล้วครับ ยังเหลืออีก หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเหลือเหลืออีกหกต้นคุณผู้ชม ไปกันได้ครับ เหลืออีกหกต้น นี่ใส่เข้าไปครับ เดี๋ยวเราก็ ล้างไม้ล้างมือนะครับ งานรวดเร็วครับคุณผู้ชม งานไวครับ นี่ เราก็เสร็จเรียบร้อยคุณผู้ชม ปิดฝา ปิดฝาเสร็จแล้วเราก็ไปล้างไม้ล้างมือ คลิปนี้ก็ลา คุณผู้ชมแล้วก็เพื่อนที่รัก ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะ เข้าไปเอาเคมีไปพ่นหญ้าต่อไปครับ บ๊ายบายครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับสำหรับชีวิตในการทำการเกษตร อย่างผู้สูงอายุแบบพวกเรานะครับ